ให้ เอาให้แหวกออกทั้งรถทั้งคนเนี่ยเด้อ ยายเพิ่นเป็นลม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ น้องแต้วมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
ลงจาก
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลงจากรถมาก็ ร้องนะคะ ท่านผู้ชม FC นะคะ
ดูมือครับดูมือครับ
ดูมือเด้อนะคะ FC
9 9พอแล้วครับ9แล้วครับ
999นะคะ FC
9แล้วครับแม่นี่ครับสังเกตมือครับสังเกตมือเจ้า
สังเกตมือดูมือนะคะ น้องแต้ว 93นะคะ FC
93 93 อุ้ยขนลุกเลยสาธุสาธุสาธุนะครับ
93เด้อนะคะ
93ครับ
น้องแต้วนะคะท้องอ่อนๆด้วยเด้อนะคะ FC นะคะ เป็นแม่มารเนาะเป็นคนท้องอ่อนๆ5 เดือนนะคะ FC ค่ะ
อ่ะ
ออกแล้ว
ขึ้นล่างแล้วครับขึ้นล่างแล้วครับตอนนี้น้องแต้วขึ้นล่างแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
FC นะครับ FC น้องแต้ว
นี่ครับฤาษีเดินดงครับ พระอาจารย์ของ
นะครับผมเมื่อกี้ชูตัวไหนรู้ไหมน้องเมื่อกี้ตัวไหนเนาะ
จำได้ปะเนาะเลยเนาะ
ไอ้น้องแต้วหันหน้ามาทางพี่เนี่ยจ้า หันมาทางนี้เนี่ย
นะครับผม
น้องแต้วหวัดดีน้องแต้วหวัดดี
ไปเปิดลงทานเนาะ
ค่ะ น้องแต้ว503นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
กันนะครับผม
ลงจากรถมาก็ร้องกรี๊ด93ด้วยแม่93จ้าค่ะ
9
น้องแต้ว
23
ไข่สองตัว ไข่สองตัวนึงแม่
เลขแล้ว
923หรอหรือว่า93 92
นะครับเป็น
93เนาะ
3นะครับเมื่อกี้นะครับ
93เนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
ค่ะ
เอา923ก่อน
นี่บนรถเพิ่นนี่เนาะ
แม่นแม่น
นี่รถของน้องแต้วเด้อนะคะท่านผู้ชม
ทะเบียนรถน้องแต้ว
ทะเบียนรถน้องแต้ว9048นะคะท่านผู้ชมเนาะ
น้องแต้วขี่รถคันนี้น่าจะมาแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เดินทางจากสุรินทร์มาหลายครับ สุรินทร์ก็มาหลายครับ
มาหลายอยู่
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับนี่
เนี่ย
ถ่ายเลยครับ
เนี่ยถ่ายทะเบียนรถของน้องแต้วนะคะ FC ค่ะ
นี่ละรถไม่น่ะ
เอารถไหมรถไหมวะ อุ้ย แห่รถขี่มาก็ถ่ายกันเต็มแล้ว โอ
ไห้นเข้าไปทางไหนต่อได้
ยเนี่ย เอาตำนี้ก่อนตำนี้ก่อน
เดี๋ยวตามไปทางนู้นก่อนเด้อ FC เนาะน้องแต้วเนาะ
จะได้หา
เมื่อกี้แอดมินก็ให้ดูทะเบียนรถนะคะ
นี่ครับ ครับ สักการะบูชา ของโบราณหรือว่าโบราณนะครับ ในเรื่องสม
ใส่คนเสียแดง
นี่ค่ะน้องแต้วนะคะ
ชาวตะกี้ของ
น้องแต้วเสื้อแดงจ้ะเสื้อแดง
พี่น้อง
แมนจ้ะ
บ่ก็เลยอยากรู้ค่ะว่าเห็นเพิ่นจักเที่ย
ทั้งเรือของเขานะครับ นี่เดียวครับเครื่องอย่างแย่อย่างนั้น ได้เฝ้าเบิ่งดูแล
ไม่ใช่เสียขาวไม่ใช่โอ้มันแดงแดงกับขาว
นะครับ ของเก่าของแก่ ตั้งแต่คงจะโชคดีนะครับ
บัดนี้ให้ตัวใดบัดนี้หัวตะเข้ามาฮอด
ครับครับ
เด้ ดีใจคนแล้ว
สำหรับพี่น้องที่ไทยแล้วก็ถอยออกไปให้คนหลังเข้ามาด้วยครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดสถานที่โต๊ะหมู่บูชาเพื่อจะได้เริ่มพิธี นะครับเนาะ
พี่น้องเนี่ยสายบุญเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นได้มีบุญเนี่ยเพิ่นได้เขาโลด
ตอนนี้ก็ได้ถวาย น้ำเย็นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ FC แล้วก็พี่น้องนะครับที่มาทุกทั่วสารทิศ ที่เดินทางมาจากนะครับจังหวัดอุดรแล้วก็นครสวรรค์นะครับวันนี้มากัน ครับก็ต้องขออนุญาต ใน การเดินรถวันนี้นะครับสถานที่จอดรถอาจจะไม่ ดีเท่าที่ควรก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าที่ว่าแล้วก็จะ เป็นล้านๆอยู่ก็คืออยู่ต่างประเทศพวกนี้ก็
ตอนนี้ก็ท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่พนักงานสงฆ์นะครับ ขอขอบพระคุณร้านค้าร้านขายนะครับเด้อ ซอยกันเดินซอยกันแย่ นะครับพี่น้องอีกเรื่องนึงที่พี่น้องที่เรื่องไม่ได้นะครับคือนะครับของวิชาของพี่น้องกระเป๋าสตุ้งสตังค์ ถือว่า
ค่ะตอนนี้นะคะชาวบ้านนะคะก็
พี่น้องที่ได้พอได้เห็น
มา
นะครับผู้ที่เขาพักไว้ก็ถอยออกมาเสียงเรียกให้ผู้หลังเข้าไปนะเด้อ
น้องแต้วมาถึงแล้วนะคะก็ ชาวบ้านก็มาดูนะคะว่า
ให้เหลือไว้แต่ยูทูบเบอร์ของเพื่อนเนาะ
เพราะว่าน้องแต้วเพิ่งจะมาถึงนะคะแล้วก็ ลงจากรถเมื่อกี้นะคะน้องแต้วก็ เกิดอาการนะคะร้องกรี๊ดนะคะท่านผู้ชมเนาะองค์ลงเนาะ
วันนี้นำทีมโดยคนสุรินทร์นะครับเอาบางประโอนมาปีข้างในเนาะไอเกียรตินับเด้อไม่เอาเลย
องค์ลงนะคะท่านผู้ชมคะ
<laughs> เย้ แม่เอาบองโรนโมตีจะไงเนาะ
ค่ะน้องแต้วคนดังด้วยนะคะ FC เนาะ
แล้วก็ทีมงานคนกับช้างนะครับ
ก็
เอาบองโรน
ให้สามตัวแตกเมื่อกี้เนาะ
ไปเจ็บนะไปเจ็บคนใช่
ก็ มีแต่คนมารอนะคะมีแต่คนมารอเลขของ น้องแต้วนะคะ ทุกทั่วสารทิศนะคะ FC
อาจจะได้ก็ให้เป็นพิธีไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขออนุญาต
อันนี้ก็ให้ ท่านผู้ชมนะคะ ดูภาพบรรยากาศนะคะว่า ที่วัดป่าค้าวนะคะ วัดป่าค้าวนะคะ ก็ ชาวบ้านเยอะนะคะ แตกเต็มวัดเลยนะคะนี่ <laughs> วัดแตกนะคะ วัดป่าค้าวแตกนะคะท่านผู้ชมเนี่ย อันเมื่อกี้บ่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เบิ่ง FC บ่จ้าเบิ่งท่านบ่ค่ะ เบิ่งท่านบ่93จ้าเพิ่นทำไม้ทำมือเป็น93เบิ่งท่านบ่จ้า อ๋อท่านอยู่เนาะอ๋อมาจากทางไหนคะ FC
งวดก้อนเพิ่นก็ให้ได้ต้น ได้แต่ว่าข่อยก็บ่ซื้อคือกัน
บ่ โอ้ย
30ข่อยขีดทิ่ม
บ่มักบ่ค่ะ
ข่อยไปเอาใส่93หลาย
พูดแล้ว
ข่อยขีดทิ่มลงในโทรศัพท์ข่อยก็ยังอยู่เลยเนี่ย
งวด
ไปฮอดแล้วว่า
FC อ๋อเบิ่งตลอดบ่จากไสค่ะ อยู่ไสค่ะ
เหนียวอยู่บ้านกลางๆค่ะตำบลบ้านเป่า
อ๋อ
มือวันที่19ก็มา
บ่93นะจ้ะ93เพิ่นเฮ็ดมือน่ะเพิ่นเฮ็ดมือบอก93จ้า
ตัวเดียว
จ้า
สองโตแม่นบ่
จ้างวดนี้ขอให้ได้อีกเด้อค่ะเด้อค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ติดตามช่องนะคะมณี channel จ้าเคยเห็นบ่เคยเห็นมานี่บ่จ้า <laughs> โอ้ยฮ้อนนะวันนี้ฮ้อนบ่ได้ใส่หมวกจ้าสู้จ้าค่ะ เมื่อกี้ก็ FC เนาะจ้าทะเบียนรถพร้อมจ้าทะเบียนรถเด้อ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้น้องแต้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เพราะคนเยอะมากนะคะ FC เข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ ตันนะคะ FC คะน้องแต้วก็จะมีโรงทานนะคะ เฉพาะน้องแต้วเองนะคะ ก็10นะคะโรงทาน10โรงทานคนเดียวนะคะ ท่านใดที่มาในวันนี้ก็ ไป ได้นะคะ ไป เอาโรงทานกับน้องได้นะคะอุ้ยร้อนมากนะคะ FC คะ นี่ ดูนะคะ เยอะไม่เยอะขนาดไหนให้ FC ดูนะคะ ทางช่องเนาะ ที่ไม่ได้มานะคะ
ไปเจิมมันนั่นเอง เพิ่นยังไปเจิมนั่น
ว่าหยังดอกเพิ่นมาเพิ่นสิบอกเพิ่นได้สามตัวแล้วนะเพิ่นยกนิ้วเสีย
เห็นเป็นตัวไหนเนาะนี่เนาะแม่ เพิ่นยกมือได้ตัวใดค่ะ เดี๋ยวถามก่อน
ได้อันนั้น
ได้ตัวใด
ยกมือมันหันก็ได้
จัก
3
5
ยกมือขึ้นหานิ้วอุ้ย
593บ่ เนาะออกรถว่าเป็นหยังฮะ บ่ต้องอยากอายเดี๋ยวบ่ถือเลขเด้อ แม่เดี๋ยวบ่ถือเลขเด้อ
อันเพิ่นยกมือขึ้นหานิ้วแม่ที่แรกแม่
ค่ะ
แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยยกขึ้นอีกแม่เพิ่นเลยหักลงสิเพิ่นเลยหักลงมันเป็นจังซี่แม่แล้วก็ผลสุดท้ายจังซี่
เป็นตัวใดสัน
ตีไปเป็น593
จ้าสาธุขอให้โชคลาภเด้อจ้าเด้อขอให้ได้โชคได้ลาภนะคะ ที่แบ่งปันให้ FC เนาะ แต่ก็แล้วแต่ตาคนเนาะ แต่แอดมินมองเห็นเป็น 93 นะคะท่านผู้ชม 9339 นะคะ ค่ะเมื่อกี้เนาะค่ะก็ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ รอชมอีกทีหนึ่งนะคะ รอน้องปล่อยอีกทีหนึ่งเนาะ รอน้องแต้วปล่อยแล้วก็เขียนให้อีกทีหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ที่น้องแต้วลงรถเมื่อกี้ก็องค์ลงเนาะองค์ลงก็ร้องกรี๊ดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็บอกเป็น 593 บ้าง 93 บ้างนะคะ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนจะมองเห็นนะคะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ